หนิงปณิตาเผยพี่เป๊กสัญชัยเป็นคนเรียกไปคุยปัญหารัก มีข้อสรุปแล้วล่าสุด เพจดังได้เผยประเด็นคู่รักนางร้าย ที่หลังจากนางร้ายแต่งงานกับสามีกันมานับ10 ปี ได้ตัดสินใจเด็ดขาดเตรียมหย่าหลังเจอมรสุมชีวิตครอบครัว ซึ่งจู่ๆสามีแอบนอกใจไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย แต่ก็ทำใจหลับตาข้างหนึ่ง ถือว่าต่างคนต่างอยู่ ถือใบหย่าเข้าบ้านมาท้าหย่ากับเมียอยู่หลายครั้ง ยิ่งช่วงหลังที่พฤติกรรมสามีหนักขึ้นทุกวัน เลยเป็นการปลดล็อกทุกอย่าง โดยนางร้ายคนดังตัดสินใจเด็ดขาดขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบสวยๆ ตกปากรับคำว่าจะเซ็นใบหย่าให้สามีที่กดดันมาตลอด เราแค่ว่าคุยเรื่องสินสมรสให้ลงตัวเมื่อไหร่นัดเจอกันที่อำเภอได้เลยคำใบ้นางร้ายเตรียมเซ็นใบหย่าสามี สินสมรสลงตัวเมื่อไหร่นัดเจอที่อำเภอได้เลย ทำเอาชาวโซเชียลโยงไปที่คู่ของหนิงปณิตา เพราะหลังเข้าไปดูใน IG พบว่าหนิงปณิตาก็ได้ unfollow สามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว ว่าแก้ไขปรับตัวกันมานาน การท้าหย่าสองฝ่ายทำมาตลอด ไม่คิดว่าเกิดจริงเซ็นเอกสารตามที่จินเสนอแล้ว เราแค่ให้จินมาจัดการทางกฎหมาย เพราะเราจะไม่พูดกันด้วยปากเปล่า เพื่อไม่ให้เกิดการเถียงกันขึ้นในอนาคต และต้องการความมั่นคงให้ลูก ถ้าเกิดใครเป็นอะไรลูกต้องมั่นคงสำคัญ โตขึ้นไปอย่างน้อยให้ลูกภูมิใจในสิ่งที่พ่อทำตราบใดที่ไม่เซ็นหย่าแสดงว่าหนิงยังคงเป็นภรรยา ขอใช้กฎหมายจัดการปัญหากับบุคคลที่3ส่วนลูกสาวนิรินเข้าใจลูกบอกว่าโอเค เรื่องหย่าแต่ว่ากังวลว่าจะไม่ได้เจอคุณปู่คุณอา ซึ่งบางช่วงบางตอนก็ได้เอ่ยถึงเป๊กสัญชัยก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ก็มีการพูดคุยกันเองสองคนแล้วแต่ไม่จบ จนในที่สุดเป๊กสัญชัยต้องเรียกไปคุย โดยหนิงปณิตาได้เล่าว่า พี่เป๊กสัญชัยเรียกไปนั่งคุย ก็จะได้รับการจบที่ว่าเราสองคนจะทำให้ดีที่สุด แต่เหตุการณ์หลังจากที่กลับมาจากเกาหลีก็ยังยืนยันในแบบนี้ด้วยคำพูดที่ว่า ต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกคำพูดนี้หนิงบอกว่าได้แล้วเราจะรับผิดชอบลูกร่วมกันอย่างไร เขาให้ข้อเสนอมา 1 2 3 4 ก็ได้มีการทำบันทึกข้อตกลง1ฉบับ เพื่อจะเอาเอกสารฉบับนี้ยื่นไปให้ทนายทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย